ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่เพลินแซ่บคาเฟ่นะคะ โอ้โห มะม่วงดกจริงๆเลยนะเนี่ย มะม่วงแรด
ถูกต้อง
เครื่องดื่มตัวไหนที่ขายดีสุดคะ
ที่นี่อยู่ในสวนมะม่วงอะนะคะ ก็จะเป็นเมนูสมูทตี้มะม่วง
เนื้อมะม่วงแน่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับวันฟางเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้คุณฟางอยู่ที่เพลินแซ่บคาเฟ่นะคะ มาทางสภ.ชัยพฤกษ์นะคะ ร้านนี้นะคะก็คือคอนเซปต์คือคาเฟ่สวยในสวนมะม่วงนะคะ เพราะเดิมเจ้าของร้านเนี่ยเขาปลูกสวนมะม่วงไว้นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยทั้งทองดำยายกล่ำมหาชนกนะคะ มีอยู่ร้อยกว่าต้นเนาะแล้วเขาก็จะจัดซุ้มอ่ะให้นั่งริมสวนมะม่วงเลยนะคะ และในช่วงมกราถึงเมษายนเนี่ยก็จะมีมะม่วงออกเนาะแล้วเขาก็จะนำมะม่วงเนี่ยมาทำเมนูอาหารต่างๆ หลายอย่างค่ะสำหรับเพลินแซบคาเฟ่นะคะ ก็จะมีโซนคาเฟ่นะคะ ขายเบเกอรี่เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านอาหารไทยอีสานนะคะเมนูที่เขายอดฮิตเลยก็จะเป็นเมี่ยงกลีบบัวนะคะเออแล้วก็ส้มตำลาบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดิมเขาก็เปิดร้านอาหารอีสานมาก่อนค่ะ ยังไงเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนแล้วกันค่ะ สำหรับเพลินแซบคาเฟ่เนาะจะเป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้หลากหลายเนาะให้ความรู้สึกร่มรื่นนะคะ ที่นั่นก็จะมีหลายโซนเนาะก็จะมีแบบโซนในร่มนะคะ โซนอ่าแบบนั่งห้อยขาก็มีนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตรงนู้นให้ดู ตอนนี้ดอกบัวเสียดายเนาะไม่บานเนาะ น่าจะบานช่วงเช้าๆช่วงเวลานี้ก็ประมาณบ่ายสามนะคะ นี่นี่โอ้มะม่วงเออมะม่วงกำลังออกผลเลย อันนี้ มะม่วง
ม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย ไหนเดี๋ยวถ่ายไปดูใกล้ๆสิ โอ้โห นี่แล้วก็มีสีแบบ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรติดม่วงๆหน่อยเนาะน่าจะเป็นพันธุ์ของเขานะคะ มะม่วงที่นี่นะคะ ก็คือมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ สายพันธุ์เนาะไอ้ที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่ก็เนาะพันธุ์ยายกล่ำเนาะที่แบบ ยอดฮิตเนาะไว้ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็ถือว่าตกแต่งได้แบบ รู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังเนาะเห็นธรรมชาติแบบนี้ได้ยินเสียงนกเสียงไก่นะคะ แต่โซนนี้น่าจะเย็นๆหน่อยนะคะ น่ากำลังชิลๆ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ร้านนี้คนเยอะคนแน่นมากๆค่ะ ร้านนี้นะคะจะเปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพุธนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงนะคะ จนถึงประมาณสามทุ่มนะคะ อุ๊ยมะม่วงดกมากๆเลยค่ะ ตากล้องทราบไหมคะว่าเป็นมะม่วงสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย โอ้โห ดกจริงๆเลยนะเนี่ยที่นี่
มะม่วงพันธุ์เดียวกับคุณฟางอะครับ มะม่วงแรด ถูกต้อง
อันนี้น่าจะเขียวเสวยเนาะ น่าจะใช่ อ่ารู้จักอยู่พันเดียวนะคะอืมตายแล้ว โดนตากล้องหลอกหลอกด่าคุณฟางว่าเป็นมะม่วงแรดนะคะ โอ้ยปกป้องคุณฟางกันหน่อยนะ อ่าอุ้ย
คือให้เราเหมือนแบบมาเที่ยวบ้านญาติบ้านสวนจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะอยู่นนทบุรี
ตอนนี้คุณฟางก็เข้ามาในโซนคาเฟ่แล้วนะคะ โอ้โห นี่ตู้กระจกนะคะ มีเค้กหลากหลายมากๆเลยนะคะ มีทั้งช็อกโกแลตเนาะ เค้กส้มเอยนะคะ โอ้โห น่าทานสุดๆเลยนะคะ และตรงนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็มีเป็นจำพวกกาแฟนะคะ อิตาเลียนโซดาเมนูอ่ะ บิงซูก็มีนะคะเนี่ย โอ้โห ถือว่าหลากหลายจริงๆ อ่ะ มีพวกอ่ะครัฟเฟิลนะคะ นี่นี่นี่เพิ่งเห็นอะไรเนี่ย โรตีไอศครีมด้วยนะคะ โอ้โห ที่นี่นะคะถือว่ามีขนมให้เลือกหลากหลายจริงๆค่ะ เดี๋ยวคุณฟ้าขอสั่งเครื่องดื่มกันแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณฟ้าก็อยู่กับคุณผู้จัดการร้านนะคะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
อ่า นะคะ โอ้โห นี่เค้กเนี่ยน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวต้องให้คุณแนนแนะนำหน่อยว่าเค้กตัวไหนขายดีสุดคะ
ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวกับชีสเค้กค่ะ ที่ร้านจะทำเค้กโดยรวมแล้วเราจะทำไม่หวานมาก จะทำรสชาติกลาง
อืม
อ๋อค่ะ ก็คือเจ๊ทำเองทุกอย่างนะคะการันตีเรื่องความอร่อยแน่นอนค่ะ
แล้วก็มีเครื่องดื่มตัวไหนที่ขายดีสุดคะ
ๆที่นี่อยู่ในสวนมะม่วงอะนะคะ ก็จะเป็นเมนูสมูทตี้มะม่วงค่ะ
อ่าสมูทตี้มะม่วงคุณฟางสั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ต้องขอบคุณคุณแนนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในเมื่อเรามาคาเฟ่ในสวนมะม่วงนะคะ ต้องไม่ผิดคอนเซปต์นะคะ คุณฟางสั่งเป็นสมูทตี้มะม่วงนะคะ โอ้โห ดูสีสันน่าทานมากๆนะคะ แล้วก็มีเนื้อมะม่วงสุกด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยพาสลีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ อือหือ เนื้อมะม่วงแน่นๆนะคะ คือแบบแทบจะดูดไม่ขึ้นเลยนะ เข้มข้นจริงๆนะคะ และที่นี่เนี่ยเมนูเสาวรสก็ขายดีเหมือนกันนะคะ สรุปว่าร้านนี้นะคะ ขายดีทุกเมนูค่ะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาแถวย่านอาสภชัยพฤกษ์นะคะ แวะมาได้เลยค่ะ เพลินแซ่บคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เขาก็เสิร์ฟโรตีไอศครีมให้คุณฟางเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดูน่าทานมากๆ ดูการตกแต่งสิคะ เขาใช้เป็นเอ่อน่าจะเป็นบิสกิตนะคะ ช็อกโกแลตนะคะทำเป็นเหมือนเหมือนเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วนี่ก็ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่น่ารักมากๆเลย
อ่ะเดี๋ยวชิมรสชาติโรตีก่อนนะคะ
โรตีกล้วยไอศครีมนะคะ ถ้าเกิดจะเพิ่มความหวานก็มีนมข้นหวานเพิ่มนะคะ
อื้อหือ แป้งบางกรอบไม่อมน้ำมันกำลังดีเลยค่ะ
ถ้าเกิดใครชอบหวานก็ราดนมข้นหวานเพิ่มนะคะ นี่ก็มีกับกินกับกล้วยนะคะ ก็คือมันจะแตกต่างจากคาเฟ่ทั่วไปเนาะที่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก honey toast นะคะ หรือวอฟเฟิลเนาะคุณฟางยกให้โรตีไอศครีมเป็นเมนูที่ต้องสั่งเมื่อมาเพลินแซ่บคาเฟ่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาเฟ่และร้านอาหารไทยอีสานย่านบางบัวทองนนทบุรีที่คุณฟางพามา โอ้โหมาที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวนะคะ มีทั้งอาหารแซ่บๆนะคะ ของหวานสไตล์โฮมเมดเครื่องดื่มหลากหลาย แถมวิวสวนมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีโซนริมน้ำให้เรารู้สึกได้พักผ่อนหย่อนใจเหมือนมาเที่ยวบ้านสวนนะคะสำหรับเพลินแซ่บคาเฟ่เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะคะ เปิดตั้งแต่เช้ายันค่ำจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ความเคลื่อนไหวของร้านนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook เพลินแซ่บคาเฟ่ค่ะ ก่อนจบคลิปกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวันฟางเดย์ด้วยนะคะ คุณฟางจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ มอบให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คาเฟ่สวยๆ คาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ รับรองค่ะ คุณฟางต้องไปเช็คอินแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยอยากให้คุณฟางไปไหนนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย